คลิปนี้ค่ะพูดถึงซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม แล้วก็ยังมีล่าสุดค่ะน้องลิซ่าไปออกรายการ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่าเนี่ยไปออกอีกรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นภาคแยกของรายการพี่ดีเจท่านเดิมนี่แหละ แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะทิ้งระยะเวลานะคะ แล้วก็มาลงอันนี้อีกเพราะว่าเป็นชุดครูพี่ลิซ่าชุดเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่าสำหรับรายการนี้จะเป็น original ของพี่เขาหนักๆที่มีมาก่อนที่น้องลิซ่าจะไปเซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่ามารายการ RecessTherapy ดูเหมือนว่าจะเป็นเทปที่น้องลิซ่านะคะมาอัดต่อนั่นเองค่ะ คือดีเจเดียวกันค่ะ แต่ว่าเขาแยกคนละรายการเนาะก่อนหน้านี้น้องลิซ่าไปนะคะ ก็จะอีกรายการหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะอีกรายการหนึ่ง แต่ว่าน่าจะรอเวลาแล้วก็เพิ่งมาลงนั่นเองนะคะ ซึ่งมีทั้งคลิปสัมภาษณ์เต็มๆค่ะ แล้วก็ลง TikTok ด้วยเพื่อนๆสามารถไปฟังน้องลิซ่าได้เยอะๆนะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้นะคะ พิธีกรถามทำไมคุณถึงอยากมีวันหยุดพักผ่อนน้องลิซ่าก็ตอบว่าฉันไม่รู้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ฉันแก่แล้วหัวเราะกันบุบะขั้นสุด
Cause um, I don't know, I'm old now. I need a vacation.
You don't look old.
Aw.
อันนี้นะคะเอ็นดูมากๆ น้องอยากนั่งเครื่องบินทั้งวัน เพราะว่าจะได้กินข้าวนั่นเอง
The whole day on an airplane because then you get breakfast.
Yeah, you get breakfast, you get lunch, you get snacks.
อย่างอันนี้นะคะพิธีกรยังแซวค่ะว่า you จะต้องทำงานเพื่อได้เลี้ยงลูกๆได้แล้ว แบบ you มีสัตว์เลี้ยงเยอะมากน้องลิซ่าก็บอกว่าฉันรู้มันคือสวนสัตว์นะคะนี่นะคะ ที่น้องลิซ่าของพวกเราทำงานเหมือนเป็นหนี้ความจริงคือต้องทำงานหาเลี้ยงเจ้า หก L ค่ะน่ารักเรียกได้ว่าเป็นการตอบสาเหตุของการทำงานหนักนะคะว่าคืออะไร
Food.
Can feed your children.
Yeah, yeah.
Wow, that's a lot of animals.
I know, that's a lot of the zoo.
ต่อมาค่ะรายการพูดไปเรื่อยนะคะ แต่ว่าตลกมากมาย เด็กไม่รู้จักไทยแลนด์ค่ะน้องลิซ่าก็ขายชาติสุดๆเลยนะคะ ขายสองรอบแล้วด้วย
Food.
What is your favorite vacation so far?
Thailand.
What is Thailand?
Thailand.
ตัวนี้นะคะพิธีกรถามว่าทำไมคุณถึงอยากมีวันหยุดพักร้อนน้องลิซ่าตอบว่าฉันไม่รู้ค่ะฉันไม่รู้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ฉันแก่แล้วโอ้ยโบบาขั้นสุดสนุกขนาดนี้ต้องฝากทุกคนไปชมกันเยอะๆนะคะ
Cause um, I don't know, I'm old now. I need a vacation.
You don't look old.
Aw.
ซึ่งล่าสุดค่ะก็มีรูปภาพเพิ่มเติมของน้องมุกนะคะในซีรีส์ The White Lotus Season สาม แอดได้นำเสนอไปละ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นภาพเพิ่มเติมค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่านะคะไปอยู่ในเว็บไซต์ของ Warner Bros Discovery โอ้โห ซึ่งเขามีการเผยรูปภาพใน อี พี ที่หนึ่งนั่นเองนะ ที่จะมีการ on air ล่าสุดนะคะเพื่อนๆ episode หนึ่งดังนั้นเปิดเรื่องมาเนี่ยต้องมีน้องลิซ่าและก็พี่ไก่ต๊อกแน่นอนเลยแหละค่ะ พรุ่งนี้แล้วค่ะสำหรับ เอ็ม วี เพลง Born Again นะคะจะปล่อย เจ็ดโมงเช้าวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาไทยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.